สวัสดีครับ Dino Box นะครับ วันนี้มา test กับ All New Isuzu D-Max นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวโหมด AI นะครับ คันเร่งไฟฟ้าอัจฉริยะนะครับคำนวณค่าความไวของขาคันเร่งเองโดย auto นะครับ โหมดต่อไปเลยครับ F นะครับ โหมดคันเร่งไฟฟ้า 14 ระดับนะครับผม อันนี้ลูกค้าตั้งไว้ที่เบอร์ 4 นะครับ โหมดต่อไปครับ S ปิดควัน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าปิดอยู่ไหม เดี๋ยวขอชมควันรถเดิมๆหน่อยครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวคันนี้ปิดควันเมื่อกี้ test ไปแล้ว ปิดอยู่ที่เบอร์ 4 นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบก่อนครับ เดี๋ยวกดรอบไปดูก่อนครับ รอบฟาดไป 4,000 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยกันครับ แล้วเดี๋ยวไปดูควันหลังรถกันนะครับ
ไม่ต้องเห็นหน้ากูหรอก
ปิดควันอยู่เลยครับ
เอาไป
แล้วก็โหมดต่อไปครับ เป็น H นะครับ เดินหอบ 9 เสียง คันนี้ลูกค้าตั้งไว้ที่เสียงที่ 3 นะครับ หอบจะทำงาน auto ประมาณ 10 วินะครับ เมื่อเราไม่ได้ใช้ขาคันเร่ง ตอนนี้หอบทำงานนะครับ เดี๋ยวพาไปฟังเสียงคร่าวๆครับ โอเคครับ ต่อไปโหมดต่อไปครับ U นะครับ เป็นโหมดล็อกรอบนะครับ เดี๋ยวให้ใช้งานให้ดูนะครับ กดรอบไปที่ต้องการนะครับผม จากนั้นกดปุ่มอัพหนึ่งครั้งครับ ยกเท้าออก ไฟกระพริบนะครับ รอบจะอยู่ที่เดิม ยกเลิกโดยการกดปุ่มอัพหนึ่งครั้งครับ โอเคครับ รอบก็จะกลับมาปกตินะครับ โหมดต่อไป L นะครับ โหมดล็อกขาคันเร่งล็อกกันขโมยนะครับ ใช้งานโดยที่เข้า L แล้วกดปุ่มอัพสองครั้งครับ เมื่อ L กระพริบนะครับ ขาคันเร่งจะใช้งานไม่ได้ลองเหยียบดูครับ อันนี้ดับรถไปแล้วสตาร์ทขึ้นมาใหม่ ขาคันเร่งก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ให้ทำการกดอัพอีก2ครั้งเพื่อเป็นการยกเลิกครับ L จะเปลี่ยนมาเป็นโหมด F คันเร่งไฟฟ้า แล้วคันเร่งจะกลับมาใช้งานได้ปกติครับ โอเคครับ กดปุ่มเมนูไล่ไปหลัง L ครับ E นะครับ เป็นโหมด Eco อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็การลื่นการไถลในตัว